ครับ สวัสดีครับ ผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูพระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันนะครับ เป็นพิมพ์คะแนนนะครับของหลวงพ่อกลวยนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ที่หายากพอสมควรนะครับ นี่ฮะ เนี่ยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ นี่ฮะ พระพิมพ์คะแนนหลวงพ่อกลวยนะครับ เนื้อผงน้ำมันยุคแรกๆนะครับ นี่ครับ องค์พระก็อยู่ที่ประมาณ เซนครึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ความสูงก็ประมาณสองเซนสอง สองเซนสามประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ มวลสารต่างๆนะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อได้ผสมมวลสารต่างๆไว้เยอะนะครับ พระชุดนี้นะครับ นี่ฮะ จะมองเห็นผงสีขาวสีดำนะครับ สีน้ำตาลนะครับ มวลสารต่างๆอยู่ในเนื้อพระนะครับ ครับ นี่ฮะ เราดูรายละเอียดนะครับ นี่ฮะ องค์พระจะนั่งอยู่ในซุ้มนะครับ นี่ฮะ เป็นเอกลักษณ์นะครับ เนี่ยฐานสามชั้นนะครับ ฐานชั้นล่างจะใหญ่นะครับ นี่ฮะ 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 หัวเข่าจะเชิดขึ้นหน่อยๆนะครับ เนี่ยดูวงแขนนะครับ ท่านั่งนะครับ หลวงพ่อนะครับ นี่ฮะ เป็นเอกลักษณ์นะครับ ซุ้มก็จะใหญ่นะครับ นี่ฮะ ต้องดูเนื้อนะครับ เนื้อจะเก่าได้อายุนะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อผงน้ำมันแต่จะเก่าได้อายุนะครับ นี่ฮะ เนี่ย เนี่ยตามซอกต่างๆนะครับ จะมีความเก่านะครับ เนี่ยดูขอบข้างขอบตัดนะครับ นี่ฮะ ขอบตัดจะเห็นรอย รอยเคลื่อนของเม็ด นี่ฮะ จะเห็นผงพุทธคุณนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เนี่ย เราจะเห็นรอยขยื่นของการตัดนะครับ เม็ดผงพุทธคุณจะขยื่นตามนะครับ นี่ฮะ ดูร่องรอยนะครับ นี่ฮะ จะเห็นมวลสารเยอะนะครับ พระชุดนี้นะครับ นี่ฮะ จะไม่ค่อยพบเจอนะครับ พบเจอน้อยมากนะครับ เป็นหลวงพ่อกลวยนะครับ ที่สร้างไว้นะครับ นี่ฮะ เนี่ย คนยุคเก่าๆนะครับ ส่วนมากจะได้นะครับ พระเนื้อ เนื้อเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ฮะ จะมีมวลสารผสมอยู่เยอะนะครับ นี่ฮะ เนี่ยขอบตัดก็จะเรียบร้อยนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังจะเป็น นี่ฮะ จะเป็นรอยคราบความเก่า เป็นคราบน้ำมันนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ จะออกคราบเหลืองๆ เป็นอย่างนี้ทุกองค์นะครับ เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้นะครับ เนี่ยจะมีคราบเหลืองๆนะครับ เนี่ย เกาะอยู่บริเวณด้านหลังนี่จะเยอะหน่อยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ แล้วก็จะมีมวลสารนะครับ เป็นมวลสารสีดำสีขาว สีน้ำตาลนะครับเยอะนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อพระต้องแห้งนะครับนี่ฮะ แห้งได้อายุนะครับนี่ฮะ จะเป็นรอยเหนอะๆนะครับบางองค์นะครับนี่ฮะ จะเห็นเป็นรอยเหนอะๆจะเห็นคราบสีเหลืองๆนะครับ เกิดจากน้ำมันนะครับน้ำมันที่ผสมในในเนื้อพระนะครับนี่ฮะ นี่ฮะจะเห็นมวลสารนี่ฮะนี่ฮะตามขอบนี่ฮะชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยเป็นผงพุทธคุณต่างๆนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ต้องจำนะครับต้องจำเอกลักษณ์นะครับแล้วก็พิมพ์ทรงต่างๆของหลวงพ่อไว้ให้ได้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ